แชร์ไมค์ให้ทุกคน
อ่าแต่ว่าทุกท่านที่ยื่นส่งมาเนี่ยเราก็ได้ของรางวัลกันทุกคนนะอ่ะเดี๋ยวเรามอบของรางวัลพิเศษให้ดีกว่าทีละหนึ่งท่านค่ะหยิบเลย
หนึ่งท่านครับหนึ่งท่าน
แหมหยิบจนหมดนะ รับของรางวัลด้านข้างเวทีนะคะรับรับที่ศิลปินได้เลย ประกาศเลยครับ
นางสาวปวีณาปั้นกระจ่างครับคุณแอนครับ หน้า
ครับ
ปราอ้อเด็กดิว
ฮะ
อ่ะประกาศต่อเลยครับ
อ๋อ ระอ
แล้วก็ปราอ้อนะครับ
ระอ
คืนใบเสร็จด้วยนะ
ระอแล้วกลับมาแล้ว
บุญยงเด็กดิวครับ
เขาเป็นเด็ก
บุญยง
บุญยงเด็กดิวอีกแล้ว พี่ดิวนี่เด็กเยอะเลยนะฮะ ฮะ
อย่างนี้แหละคนมันฮอต
ไม่ธรรมดาจริง
โอ้ย ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
เข้ามาขึ้นมาเลยครับขึ้นมา
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
รับรับเลยรับเลย
โอ้โอ้โอ้
ตากล้องไม่ว่างแล้วรับเลย เย้ เอาหมายเลขต่อไปเลยค่ะ
ขึ้นมาเลยครับขึ้นมาเลยครับ
มาหมายเลขต่อไปครับ
บุญยงครับ
อ่า
ครับ
บุญยง บุญยง
ขอบคุณครับ
ครับ
เอา
ลืมไปเสร็จครับลืมไปเสร็จ
แอมแล้วของแอมมา
กำลังมาครับกำลังมา
อ๋อ โอเคโอเค
มา
คร
ขอบคุณครัับโอ้
บ
แม่แอม ดิว เอฟ ซี ครับ
อ่า
นี่แหละนี่แหละ
แม่แอมครับ
คุณมุกหวานครับผม
น้องปลาครับ
ไอ
ใช่ไหมนะ
ไอ
อยู่ไหม
น้องน้องปลาเนี่ยครับ
ใช้เวลาในการวิ่งนิดนึง
น้องชื่อปลาปะครับ ไม่ใช่นะครับ
ได้
มามา
แม่แอมนะครับ
น้องชื่อล้น
ครับ
ใช่ไหม อ่ะมองกล้องมองกล้อง ถือสิเอาหน้า
เราเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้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 ได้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  เซเซเซโอเวทียวบเลยเมื่อกี้
ถึงขนาดสะดุดกันเลยทีเดียว
พี่ตุ๊กครับพี่ตุ๊ก ดี เอฟ ดับเบิลยู เอฟ ซี ครับพี่ตุ๊กครับ
น้องปลานะครับน้องปลาน้องปลาอ๋อ คนนี้นี่เอง
มายังมายัง
พี่ตุ๊ก ดิว เอฟ ซี ครับ
อยู่ไหมคะมีภาพพิเศษด้วย
มาแล้วใช่ไหมครับ
พี่ตุ๊กครับพี่ตุ๊กอ๋อนี่ไงมาแล้ว
มือกล้องนี้เองครับ
มา ครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณคร
เยั
บ้ แล้วก็ เป็นการคืนกำไรให้กับลูกค้าที่ช้อปปิ้งสินค้าที่
ก่อนก่อน
คุณ
บิ๊กซี นะคะ
คุณเบบี้ เอฟ ซี ดิวครับ
ยินดีด้วยค่ะ
คุณปุ๊กหวานครับ ยู เอฟ ซี ครับ โอ้โห
ซื้อสองชิ้น เดี๋ยว ใช่ ที่บ้านเนี่ย ผลิตภัณฑ์เขาดีมันต้องซื้อไปใช้เยอะๆอันนี้อ่านไม่ออกอ่ะ
นี่ โจ อะไรอ่ะมาเดี๋ยวช่วยดู
ดัชวงศ์โสพินจีวรางกูลอ๋อสวงโสพิน
คุณสวงครับคุณสวง
สวงโสพิน
คุณสวงให้ไวครับ
ไม่แปลกไม่แปลก
คุณปุ๊กหวานครับคนไหนฮะ
ดิวดิวมาอยู่อิตาลีนานพูดภาษาไทยอ่านไม่ค่อยออก
คุณปุ๊กหวานครับ
คุณดัช
ว่า เจอไหม
เอาคุณสวงโสพิน
มาแล้วนะ
อ่า อันนี้อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่สะดวกขึ้นแล้วอ่ะพี่เขา
พี่ปุ๊กหวานล่ะ
ที่เขาไม่สะดวกขึ้นมาเดี๋ยวเดี๋ยว
พี่ปุ๊กหวาน
เขิน
มอบมอบ
ครับ
ใช่ไหมรับได้เลยรับได้เลยค่ะไม่เป็นไร
มอบมอบ รับได้เลยรับได้เลย
รับข้างล่างเลยนะครับ
ได้เลยค่ะได้เลยค่ะ
ได้สิครับ
มอบตรงไหนก็ได้ค่ะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
มาครับสะดวกขึ้นไหมครับมามาเออ
อ๋อ
ใจเย็นนะครับไม่สะดวก ขอบคุณครับ
คุณน้ำครับแฟนคลับพี่ดิวครับ
ขึ้นไป ขึ้นไปเสร็จเลยนะน้องดิว
คุณน้ำครับ
พี่น้ำพี่น้ำ
คนต่อไปนะครับ
อ่ะ
กิฟเอ
อ่ะ
เอฟ ซี
ไปยังไงพุ่งเหลามาเลย
กิฟ เอ เอฟ ซีมาจาก
แซกแซกมานิดนึงแซกมานิดนึงค่ะ
อันนี้อันนี้อันนี้
มาจากต่างจังหวัดด้วยนะครับ
ทำไมอ่ะเขาบอกเหรอ
คุณน้ำใช่ไหม
โอ้โหระวัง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 
ใจเย็นครับใจเย็น
ระวังโอ้ระวัง
ตื่นเต้นก็ตื่นเต้น
มาจากสุไหงปาดีนะครับ
เอามามาถ่ายรูปถ่ายรูป
ครับขอบคุณครับ
ต่อไปนะครับคุณสุพินดาอยู่เจริญพี่โอ รักเนสมาก
อยู่ไหมคะ
โอ้โห เซอร์ไพรส์สักขนาดนี้
อยู่ไหนครับพี่โอครับ
รักเนสมากแต่ต้องรักจากดิวนะ เพราะดิวจับ
อ๋อ โอเค
คุณบุษราหรือเปล่าครับโทษนะครับคุณคุณบุษราครับแฟนคลับพี่ดิวครับ
อันนี้เป็น
คุณบุษราครับ
อ่ารับเลย
โอ้รับเลยนะครับโอ้ขอโทษนะฮะโอ้ เป็นไงดี
คนต่อไปนะครับ
ขอโทษนะครับขอโทษนะครับขอบคุณครับ
แวนนี่แฟนสาวแอมครับ
เขาคือใครอ่ะเขาได้รับการ
เขาคือดาราดัง
การตอบรับดีขนาดนี้
อ๋อมีผู้ติดต่อมาทั้งสามห้าเจ็ดเก้าครับ
คุณจันทนาครับ
คุณตาลหวานครับ
คุณ คุณจันทนาครับ
ชอบจังเลยเสียงกรี๊ดเนี่ยไม่ธรรมดาจริง เหลือของใครของใครอ่านแล้วบ้าง
ประกาศตามหาแวนนี่นะครับ
แทรกตัวให้ถึงนะ
นั่งไม่ได้
อ่ะ อ่ะพี่จับให้พี่จับให้คอแย่
อ๋อ
อ่าโอเค
คุณคุณจันทนาครับ คนไหนฮะ
คุณจันทนาอ๋อนี่มาแล้วสวัสดีคร
สวัสดีคัรัสวัสดีครับ
บ
ยินดีด้วยนะคะ
ได้ครับ
เขาทำอะไรไม่ผิด
เออ
คนคนมีตังค์เนี่ยทำอะไรไม่ผิดจริง โดยเฉพาะคนคนโดยเฉพาะคนซื้อโอเลเนี่ยไม่ผิดจริง
ต่อไปต่อไป
แวนนี่ครับแวนนี่
คุณนันคุณคุณอะไรนะตอนนี้เลย
เดี๋ยวชื่ออะไรนะอีกที
แวนนี่
วันวันนี้
มีนามสกุลแวนนี่สีอีสาน
วันนี้ แวนตรงนี้แหละ
เป็นญาติอะไรกับ
อ่ะ รับรอง
เออ
พี่โมอะไรรู้ป่ะ
ทำไมต้องแบมือขออย่างนี้